ห้า ขนมญี่ปุ่น อี พี หก หนึ่ง Meiji Milk Chocolate The Real One เป็นช็อกโกแลตคลาสสิกแพ็ค ยี่สิบหก ชิ้น รสดั้งเดิม เข้ม หวาน มัน เหมือนวันวาน สอง Bourbon Alfort มินิช็อกโกแลต เป็นบิสกิตรวมร่างกับช็อกโกแลตแพ็ค สิบสอง ชิ้น ตัวช็อกหนารสดี ไม่หวานมาก บิสกิตกรอบ เป็นความสุขที่ได้เคี้ยวในปาก สาม Lotte Crunky รสเค้กวันเกิด เป็น white chocolate แท่งยาว มีเม็ด rainbow ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่กรุบกรอบหวาน จัดว่าของดีเลย เคี้ยวสนุกรสอร่อย ชอบ สี่ Meiji สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตที่ด้านในเป็นไส้สตรอเบอรี่แบบเข้มๆ รสก็ออกหวาน มัน เปรี้ยว แต่ที่เด่นคือหอมขึ้นจมูกเลย ห้า Meiji อัลมอนด์ช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตด้านในจะเป็นอัลมอนด์เต็มเม็ด ดูธรรมดาแต่อร่อยนะ จะบอกว่าชอบสุดในห้ากล่องนี้เลย